เราเป็นมุสลิมนะ มันปลูกไม่ได้ สุดท้ายมีน้องคนหนึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องผมนี่แหละ เขาก็เลยแนะนำให้ผมกินว่า HERRMETTO เนี่ย กินแล้วมันดีขึ้น
มีปัญหาเรื่องเส้นผมนี่แหละครับผมรู้สึกเสียบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย พี่สุดีพี่เขาก็มาปรึกษาผมกินถูกแพงลองหมดแล้วครับก็ไม่ดีขึ้นน่ะ ครับสวัสดีครับผมชื่อนายอัสมานตุมินาครับ ทำอาชีพเป็น พยาบาลครับผมที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับบ้านอยู่นราธิวาสครับเป็นชาวมุสลิมครับผม อาชีพของเราเป็นอาชีพบริการอยู่แล้วครับพอเวลาเราไปฉีดยาคนไข้ไปเจอคนรู้สึกเสียบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยมีปมด้อยก็คือว่ามีปัญหาเรื่องเส้นผมนี่แหละครับผมที่แบบร่วงแล้วก็มีปัญหาเรื่องแบบมีพันธุกรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เริ่มบางตรงนี้ก่อน ด้านบนเนี่ยแรกๆเราก็ไม่รู้นะว่าแล้วก็เพื่อนเริ่มทักว่าผมบางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรายังหนุ่มอ่ะ เดี๋ยวผมก็ขึ้นแหละอะไรอย่างเงี้ย สักพักมันก็แบบขึ้นแต่ว่ามันเป็นเส้นผมที่แบบ มันขาดสารอาหารอ่ะมันจะขึ้นแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเอาตอนที่อายุ19ครับผมแบบผมกลัวว่าน่าจะเป็นเหมือนน้าอะไรอย่างเงี้ยคนเราก็อยากมีแฟนที่ดูดีใช่ไหมบุคลิกดูดีใช่ไหมก็กลัวนะถ้าแบบวันหนึ่งเราดูไม่ดีจะออกจากสังคมอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะอายอะไรอย่างงี้ไหมถ้าลูกมีปมด้อยเหมือนผมก็แนะนำให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบหาแชมพูแก้ผมร่วงดีกว่าก็ซื้อใช้ใช้ใช้ไปก็แบบยิ่งแพ้อ่ะพี่พยายามหาแบบเซรั่มสเปรย์วิตามินอะไรอย่างนี้ใช้ตอนจนถึงปีหนึ่งผมก็เลยแบบท้ออะไรอย่างเงี้ยกินถูกแพงลองหมดแล้วครับคือหมดเยอะมากเป็นแสนเป็นหมื่นอ่ะแพทย์ที่ดังอ่ะคนหนึ่งอ่ะในประเทศไทยอ่ะผมบอกแค่นี้แหละ มันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะ
อัสมานมารู้จักกับ HERRMETTO ได้ยังไง
ก็รู้จักจากเฟซบุ๊กครับแล้วก็ไปดูใน YouTube ด้วย
แล้วอะไรทำให้เราตัดสินใจกล้ากินอ่ะ
เพราะว่าหนึ่งมันคือวิตามินมันไม่ใช่ยานะครับสองก็คือผลข้างเคียงของเขาก็คือว่ามันไม่มี side effect อะไรเลยเห็นคนรีวิวว่าไม่มีผลกับตับไตอะไรอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจซื้ออะไรอย่างนี้ครับมีไรผมใช่ไหมขึ้นด้านบนก็แบบหนาขึ้นอะไรอย่างนี้ครับได้ชีวิตใหม่จริงๆพี่แบบทำให้ตัวเองดูดีอะไรบุคลิกดีครับ HERRMETTO แค่กินเดือนที่หนึ่งไม่เห็นผลนะเดือนที่สองก็มันก็หยุดร่วงนั่นแหละแต่ว่าเดือนที่สามอะไรผมจะขึ้นใช้มา2 ปีแล้วครับผมก็จะคิดว่าจะใช้ต่อไปเรื่อยๆครับไม่มีวิตามินตัวไหนที่จะแทนได้ครับ ผมก็เลยแนะนำญาติที่เคยสัมภาษณ์แต่ก่อนนะครับ ชื่อพี่สุดีครับผม พี่เขาก็มาปรึกษาผมอะไรเงี้ยว่ากี่บาทอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่เขาไปซื้อตาม เพราะว่าพี่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เราปรากฏว่าพี่เขาใช้อ่ะแล้วดีขึ้นโอเค พี่เขา ก็ใช้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกดีใจด้วยยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม HERRMETTO นะครับ จบทุกปัญหาเส้นผมนะครับ แนะนำครับผม